สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก่อนที่เบิ่งตัวเลขกะชมความสวยความงาม ดอกกุหลาบสีแดงครับผมครับ ปลูกไว้งามครับพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ปีกายนี่ครับ ถือว่าปลูกดอกกุหลาบได้ครับผม ปกติก็สิบ่ค่อย มีดอกครับ ตกปีนี้ดอกสวยงามเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเอาเก็บภาพสวยๆมาฝาก พร้อมกับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับผม เป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์พรครับผม หมดว่าหันกันสุดยอดครับผมสำหรับเลขของอาจารย์คือหลักสิบบนตัวเดียว7ครับผมหมดว่าหัน หลักสิบบนตัวเดียว7ครับ ส่วนหลักหน่วยเพิ่นมี2กับ7ครับผม2กับ7กะ พอประกบคู่มา2คู่เพิ่นให้72กับ77ครับผมถ้าพี่น้อง FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่กะโชคดีครับผมได้ เลขท้าย2ตัวครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ้าโฟกัสไปที่สายบนกับ หลัก10ตัวเดียวแหละครับผม7งวดนี้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีเทิง เลขล่างพร้อมครับผมเลขล่างครับ2คู่เน้นๆเช่นเคยครับ เอาที่เด็ดในคลิปนี้นะครับผม ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ อาจารย์พรครับผมเก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณอาจารย์พรเด้อครับผมครับ ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับก็เหลืออีกหลายเสี้ยนหลายสำนักอยู่ครับผมเก่ามาเชียร์ก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC เก็บเป็นข้อมูลครับผม เอาไปรับชมรับฟัง แนวทางตัวเลข บน เน้นๆหลักสิบบนเน้นๆตัวไหนครับผมกับอาจารย์พรกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม อาจารย์พรครับพี่น้องเนาะเม็ดเดียวคือหลักสิบ7ตัวเดียวเลยครับผมว่าหัน ครับ หลักหน่วย7คือกันครับ แต้มเดียวครับพี่น้องเนาะ เลขออก78ครับผม เพิ่นประกบให้77ครับพี่น้องนี่ครับ อาจารย์พร ว่าหัน เลขหลักสิบบนเข้า7เต็มๆเลยครับ เอาคลิปนี้เพิ่นก็จะมีเทิง เลขบนเลขล่างนะครับผมมาเบิ่งที่เลขบนครับงวดว่างหันเพิ่นก็ หลักสิบตัวเดียวครับ งวดนี้ครับ อาจารย์พร 16 ตุลาคม 68 หลักร้อยได้2กับ5เน้น5ครับผม หลักสิบตัวเดียวอีกครั้งครับ6ครับพี่น้องเนาะ ว่างหัน7 งวดนี้6ครับ หลักหน่วย0กับ6ครับ2ตัวบน60 66ครับ3ตัวมี560 566ดับ10หน่วยบน5กับ9ครับผมครับ5ไปหลักร้อยได้ครับพี่น้องเนาะครับ5ไปหลักร้อยได้ นี่แหละครับผมเลขอาจารย์พรครับเลขบน บางหันถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เต็มๆแล้วครับพี่น้องเนาะ77ครับ มาที่เลขล่างครับผม อาจารย์พรเลขล่าง หลัก10ล่าง6หลักหน่วยล่าง0กับ6ครับ เป็นเลขชุดเดียวกันครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่าง2ตัวล่าง60 66ครับ60 66ดับ10ล่าง4ครับ ดับหน่วยล่าง1 4 5ครับพี่น้องเอานี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ อาจารย์พรครับ เลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายคู่กะ พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ เน้นๆ60และ66 2คู่เน้นๆครับผม เอา นี่แหละครับ สำหรับพี่น้องที่รอคอยเลขของอาจารย์แกลงและยองครับ นี่ครับ เด่นบน678ครับมา78เลยครับพี่น้องเนาะ เด่นล่าง079ต้องมีให้เห็นครับผมอาจารย์ แกงและยองครับ เลขไม่มาด้วยกัน เลขล่างไม่มาด้วยกันครับผมนี่ ผ่านครับพี่น้องเนาะผ่าน เอาเดี๋ยวมาแรงก็มาเชียร์ติดตามให้ด้วยครับผม ถ้าว่าคำเดี๋ยวสิลงคลิปที่3ครับ พ่อร้องคือกันครับพี่น้องเนาะว่าหันเปิดให้วิ่ง458ครับผม458นี่ครับ มาขอเลขชุดนี้เพิ่นแถวบนนี่ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ พ่อน้ำโสมครับผมพี่น้องพี่ก็ให้ตามเพื่อเก่าครับว่าหันเพิ่น ลัก10หลุดลักหน่วยไปลัก10ครับผม นี่7พ่อน้ำโสม เอาคลิปนี้ครับผมเป็น แนวทางตัวเลขของ อาจารย์พรครับผม หลัก10บนตัวเดียวครับพี่น้องเนาะว่าหัน7งวดนี้ ได้6ตัวเดียวครับผมทั้งบนทั้งล่างครับผมนี่ เอา แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ ที่เด็ดในคลิปนี้ก็คือ เลขอาจารย์พรหลัก10บนครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับแนวทางตัวเลข อาจารย์พรครับผมครับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 ครับ หลักสิบบนตัวเดียวคือเก้าครับผม 6 ตัวเดียวครับ ก็จะเห็นว่าเลขล่าง กับเลขบนของเพิ่นชนกันได้ครับผม เป็นตัวเดียวกันก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับบ่ว่าจะเป็น 560 566 ครับผม เพิ่นก็จัดใบหลายใบอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันบ่ว่าจะเป็น เลขบนหรือเลขล่าง เพราะว่าชนกันครับพี่น้องในงวดนี้ ครับ อาจารย์พรเด้อครับพี่น้องครับ เอาอีกหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ครับผมครับบ่ว่าจะเป็นพ่อหลองครับพี่น้องเลขเด่นพ่อหลอง ครับ หรือว่าอาจารย์ แกลงและยองครับผมบางหันก็ถือว่าเลขบนเพิ่นเข้ามาทั้ง3ตัวเลยครับผมเอาโทษที่ครับผมเข้ามา2ตัวคือ7กับ8ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์แกลงและยอง เลขล่างเพิ่นกับเขาที่7ครับ เลขไม่มาด้วยกันทั้ง2สูตรเอาอยู่ครับผมสำหรับอาจารย์แกลงและยองก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องใน งวดว่างหัน งวดนี้เดี๋ยวเกามาเชียร์จะมานำเสนอครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะโทรไปหาอาจารย์มือแรงนี่แหละครับผมครับถ้าว่าคำก็จะลงให้ ต่อเลยครับพี่น้องเนาะถ้าคำก็จะเป็นพรุ่งนี้ครับรวมไปถึงพ่อหลองหรือว่า พอ จากนำโสมครับพี่น้องเนาะค่อยมาตามกันต่ออีกหลายๆเสี้ยนครับผมครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลข ที่เขามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องที่ครับรวมไปถึงเลขล่างของ ปู่ศรีสะเกษนำครับผมเพิ่นกันนัดมือสองมือนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ